สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามเช้าของวันที่สิบหกเนาะเป็นวันของหลายๆคนนะครับอันนี้วันที่ทุกคนจะได้เป็นเศรษฐีกันนะครับมื้อนี้มากินข้าวกับบักพริกครับพี่น้อง กินข้าวกับตำบักพริกนะครับพี่น้อง ตำเองนะครับนี่ครับ เผ็ดๆนะครับ ข้าวจานเดียวนะครับ หลายๆเลยนะครับพี่น้อง มันแซ่บนะครับ คืออยาก มันพริกน้ำปลาแดกแซ่บ สารอาหารบ่มีเลยนะพี่น้องมีแต่บักพริกต่อยๆเลย ตำบักพริกสด ขั่ว ใส่กระเทียม มะเขือเทศนะครับ เผ็ดเผ็ดเผ็ด เป็นคนรวยก็บ่ได้กินอาหารแบบนี้นะพี่น้อง เป็นคนคือผมจั่งสิได้กินอาหารแบบนี้นะครับ คือตำบักพริกกินเองนะพี่น้อง แบบเผ็ดๆอ่ะ ส่วง ส่วงเลยนะครับ กินข้าวเผ็ดๆกับบักพริกอันนี้คิดฮอดพ่อทันทีนะครับ พ่อเลามัก คิดฮอดเลา เราเลยกิน ส่วง เลาถ้าบ่กินข้าวกับบักพริกเผ็ดๆเลาเฮ็ดงานบ่ได้เลาว่า บ่ได้มักญ้องเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอยากคิดอยากแบบนี้นะครับ แดงๆนี่มีแต่พริกนะผมเอามาใส่ก่อนนะ ข้าวร้อนๆข้าวเจ้าร้อนๆหอมมะลิ แจ่วผักเนาะพี่น้องเนาะ แนวนี้ครับ แสบดากอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ ถ้าคนมันแซ่บกินกับหยังมันก็แซ่บนะพี่น้องประเภทข้าว กินสิบเทื่อก็แซ่บสิบเทื่อนะครับข้าวกับบักพริก มื้อนี้ก็ขอจบ การกินข้าวกับบักพริกแบบเผ็ดๆแซ่บๆไว้เพียงเท่านี้เนาะเอาไว้มื้ออื่นแล้วผมสิให้เฮ็ดแนวอย่างอื่นมาให้เบิ่งอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้มีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ